สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับพบพบกันนะครับกับแนวทางนะครับสี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี แล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับ เมื่อวานนะครับพี่ๆเมื่อวานมาแค่เด่นรองนะครับในสองนอยเนาะนะครับในตัวรูดตัวเจาะเนี่ยไม่มานะครับพี่ๆ ก็วันนี้ผมขอสรุปแบบคร่าวๆเนาะวันนี้เวลาน้อยนะครับพี่ๆเนาะ ว่าผมทำคลิปตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันงานเนาะ ก็ฮานอยพิเศษเนี่ยมาแค่เด่นเจ็ดนะครับพี่ๆเข้ามาเลขเบิ้ลเนาะฮานอยพิเศษฮานอยปกติหลุดนะครับฮานอย วี ไอ พี มาเด่นห้านะครับเจาะไม่มาเนาะเน้นห้าแปดเข้ามาเจ็ดห้านะครับ ฮานอยพัฒนาหลุดนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ เช้าๆก็จะมีเสียงนกนะครับพี่ๆ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับ รูดไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามตัวนะครับผม หนึ่ง สี่เก้านะครับ สงสัยปากกาจะหมดเนาะใกล้หมดแล้วนะพี่ นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับวันนี้ให้ไปที่เลขสองกับเลขหก รูดไปที่เลขหกนะครับ หกสี่ หกสาม หกห้า สองสี่ สองสาม สองห้านะครับ สามตัวนะครับสองหกสาม นะครับผม ก็ จะประมาณนี้เนาะฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะพี่ๆเนาะ อีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนานะครับผม วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ รูดที่ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่สอง สี่ห้า สี่หกนะครับสามตัวนะครับผมสี่ศูนย์สอง ฮานอยพัฒนา พัฒนาให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ รูดที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สามตัวหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับแนวทางของเราเนาะสี่ฮานอยนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ